ที่ยอมนี่นี่ถ้าเป็นวิบากกรรมแล้วก็ต้องไปตามกรรมนั้นน่ะ ขอให้สร้างคุณงามความดีแบบสุดโต่ง ถึงจะตายก็ตายคาอุดมคติ นั่นตายด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไม่ต้องไปเรียนใหม่ ผู้ที่ขุดดินดายาผู้ที่ใช้เงินใช้ทอง ผู้ที่กินข้าวทุกเวลานั่นแหละกลับไปเรียนใหม่ซะ สำเนียกดูตัวเองด้วยให้ละอายบ้าง โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองนี่ เดี๋ยวนี้เป็นพระเป็นสมณะหรือเป็นเปรตในเพศพระเหลืองหรือเป็นมหาโจรปล้นศาสนา เห็นของมหัศจรรย์ในศาสนาไหมล่ะ เคยเห็นนรกไหมล่ะเห็นสวรรค์ไหมล่ะ และเคยเห็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาไหมถ้าเห็นจ้างก็ไม่กล้าผิดพระวินัยแม้แต่เล็กๆน้อยๆถ้าถึงทำชั้นสูงจริงๆจ้างก็ไม่กล้าผิดพระวินัยแม้แต่เล็กๆน้อยๆหลวงพ่อกล้าท้าเลย ยิ่งเคารพพระพุทธเจ้าแน่นปึ๊กไม่มีคำว่าถอดถอนมาได้ ตายแทนได้เหมือนพระอานนท์ เหมือนสังฆังสรณังคัจฉามิ นี่พวกเรานี่มันเป็นอะไรล่ะมีแต่มีแต่เดรัจฉีนอกรีดนอกรอย ถ้าเห็นความมหัศจรรย์เหมือนหลวงปู่เห็นนี่จ้างก็ไม่กล้าทำชั่วด้วยประการทั้งปวง ไม่กล้าเอาโทรศัพท์มาแนบหูไม่กล้าออกเฟซออกลิงออกไลน์ซึ่งเป็นของตัวเอง แซดนั่นแซดนี่ถ้าเป็นของแท้ไม่เป็น นั่นนี่มีความอยากอยู่อันนี้ลูกขอแล้วขออีกนี่ คนขอครั้งแรก พอจะเต้กะลามขอบันทึกเสียง คนที่ขอภาพออกครั้งที่สอง อาจารย์เนติบริฤทธิ์ ผู้ที่ขอครั้งที่สามลูกทุกคนรวมกันพร้อมทั้งพระรูปหนึ่ง แต่นี่ก็สึกขาลาเพศไปแล้วนะ แล้วก็มาขอครั้งนี้ที่ให้ไลฟ์สด ขอโอกาสไลฟ์สดทุกวันนี่ก็แอดมินนี่ เจ้าเอ็มนี่เนี่ย คิดว่าหลวงปู่อยากเลยคิดว่าหลวงปู่ต้องการอย่างนั้นเลยคิดผิดแล้วลูก ถ้าไม่มีคนขออาราธนา ธรรมะ จะออกได้ยังไง หลวงปู่จะถาม ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าคณะสงฆ์สี่รูป กราบขออาราธนาให้หลวงปู่แสดงธรรม ปฏิปทาที่โสสุโสเป็นโสตายให้หมู่ได้รับทราบจนถึงขั้นปิดสวิตภพชาติที่วัดป่าวิเศษชัยรามแห่งนี้ เห็นไหมล่ะ เมื่อคณะสงฆ์ขอเราก็เลยอนุญาต เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่ วัดถ้ำเง่าแม่เสลียง นั่นแหละที่ลูกได้เห็นกันเก่าๆที่เป็น เอ็ม พี สาม แล้วมาแปลงไฟล์ใหม่นั่นแหละ ที่ลูกได้ยินได้ฟังนั่นแหละนั่นคือตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มันปิดแบบนั้น ปิดแบบไหนก็ปิดแบบที่เล่าให้ฟัง นั่นมันปิดสวิตภพชาติอย่างนั้น แต่เวลาที่มันปกติล่ะ นั่น กิเลสก็ยังเหมือนเดิม มันต้องกินมันต้องขี้มันต้องเยี่ยวมันต้องหลับมันต้องนอนมันต้องทำนั่นทำนี่ แต่ขอให้ทำตามธรรมตามวินัย เห็นว่ามันปิดมันปิดแบบนี้สวิตภพชาติมันปิดมันปิดแบบนี้ มันยังมีชีวิตอยู่กิเลส มันก็สัญจรมา นั่นมีสติไหมมีปัญญาไหม สัมมยวิมุตโต ไม่ใช่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์นะ นี่พวกเรานี่ จิตรวมลงไปชุ่มเย็นก็จะคิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์นั่นเลย มันดับชั่วคู่ชั่วคราวสัมมยวิมุตโต เวลาพิจารณาทำไปปั๊บไปเห็นตอนนั้นเกิดสว่างว่างชุ่มเย็น เหมือนกับมันขาดจากสมมุติก็คิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์อย่างนั้นเหรอ ฮะ คนเรานี่เวลามันทุกข์ยากลำบากทางโลกนี่เวลามีคนมาพูดให้ฟังดีอกดีใจก็หายจากความทุกข์เหมือนกันนั่นแหละ ไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรม เมื่อถึงขั้นบั้นปลายสุดท้ายมันไม่มีอะไรแล้ว มันไม่มีคำว่าเธออิทยานอยากไม่มีคำว่าจะไปยุ่งเหยิงวุ่นวายกับใครมีแต่เคารพพระพุทธเจ้าเท่านั้น อย่างนั้นการทำสังคายนาแต่ละครั้งจะมีแต่พระอรหันต์ล้วนเลย พระอรหันต์กลุ่มนี้จะเป็นผู้ที่รู้ผู้ที่เห็นความมหัศจรรย์ ของพระพุทธเจ้า และรู้เห็นความมหัศจรรย์ของพระธรรมที่พระเจ้าทรงแสดงแล้วถูกต้องดีงามเมื่อท่านทั้งหลายนำมาเพื่อปฏิบัติ นรกเป็นอย่างนี้สวรรค์เป็นอย่างนี้ นี่ พระพุทธเจ้าสลับเป็นสลัดตายมาสลบสลายสามหนปางตายนับไม่ถ้วนอ๋อ อุปการะคุณมหาคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ เห็นไหมล่ะ แม้พระองค์ จะจากเราไปแล้ว แต่เหมือนไม่จากไปไหน เห็นอยู่ตลอดเวลานี่นี่ใจเคารพไม่จำเป็นต้องไปเรียนใหม่ เรียนจบแล้วที่ใจตรงนั้น เคารพเทิดทูน ชนิดที่บอกว่าสละเป็นสละตาย ถึงการเวลาถ้ามันสร้างกรรมสร้างอะไรมาก็ปล่อยไปที่เหมือนว่า